บังขึ้นมะพร้าวด้วยมือเปล่าทุกคนบร่ได้ใชอุปกรณ์อย่างเลยคสะพร้าปขึ้นมะพร้าวปักไข่เนาะสีบุสีห่อนบุญห่อข้าวแล้วเนาะต้องใส่มะพร้าวใส่ห่อข้าวใส่ข้าวต้มใส่ขนมหวานได้ไหมนะประเพณีลาวบุญห่อข้าวประดับประดินใกล้มาฮอดแล้วทุกคนปีนี้ปีแรกในรอบ เกือบยี่สิบปีเลยที่นุชม่ได้อยู่บ้านเนาะมีแต่ไปทำงานอยู่ไทยเนาะพีนี้ครั้งแรกเลยตั้งแต่ไปบ่ได้มาเพราะจักเทื่อ,อยามบุญห่อเข้าเนะมหีห่อเข้าประดับประดินห่อเข้าซากบ้านี่นะ <c oughs> น่าจะตรงกันกันกบภาคอีสานท้องไทยเนาะ <c oughs> อาทิตย์หน้าพุนทุกคนบพแม่นอาทิตย์สิมานี่ <c oughs> วันพุธขะเจ้าวะ คือเขาและไม่ได้ใส้อุปกรณ์อย่างเลยเซียนขนาดเลยสุดใดกล้องนุดซูมไม่ได้ทุกคน เด็กน้อยในบ้านนี่แหละทุกคนนน้นท่านมาท่านจำกับเจ้าหอนบรายกับเจ้าใหญ่นะ่ะตอนไปกับเจ้านะ้น้อยน่ะสองปีสามปีว่าตอนนน้นไปทำงานตอนนี้สาวปีแล้วเป็นบ้าแล้ว <c oughs> ใส่ตีนทำให้มันร่วงแล้วก็มือจับก้านมะพร้าวทาั้งถึงนะใส่ตีนทาง ผ้าก็บอเอาน่าจะเคยขึ้นเนาะเสียนพุน่นะก็งมะพร้าวในสูงกว่าเหอนอีกด้วยทุกคน,นในเหอนเหินปลาไข่ก็ได้ถูกจนยวนก็กอไปบ้านเลยเนาะอุะ้ยหลายเมตรอันนี้ทุกคนเท่ากับตึกสี่ห้าชั้นพุ่นเลย ใน,นเฮือนนี่ก็สองซันแล้วเนะาะดูดูอ่าอันดูเป็นตะยานเนจ้าข้าเจ้าขึ้นจนข้าเจ้าเสียนนะค่ะนะก็เลยบมื่ย,ยาน คเครียดเลยทุกคนไปหานไม้ให้กับมาหน้าดำําเครียดเลยบริเวณแต่งหน้าแต่งตาอย่างนี้มึงพกังกิลงฟึงอยู่ไปหานมไม้มาตักป่าแล้วก็เฮ็ดกินข้าวตามาหุงแล้วเราก็เฝ้านมไม้ต้มนไม้ต้มทั้งอันใบแล้วก็อันเป่ใบเอาไปกินกับเจลแล้วก็เอาไปกินยามหน้าแรงน้ำเนาะต้มเต็มหม้ออยู่ทุกคนอย่างบ่ะโฟนนี่เต็มเลยอันนี้นมไม้กระสะยู่ลาห้องมาก หองวันน้ไม้กระสะแต่ว่ายุทไายบองหงหองอย่างเนาะต้มไม่มันฟดเึ่งเติบพุ่นเลยปกติหั่นไ้ท่านแต่ว่าต้มน้ำไม้นี่มันไซเวลาโดนทุกคนนดก็เลยชซฟืนไ้ฟืนต้มมันสิได้ประเปืองทานเพราะว่าต้มน้ำไม้มันช้เวลาก็ามันสิจืดก็สิกินได้เนาะหลายชั่วโมงปุดยมืดทานบักหลายหนึ่งทุกคน ยังบม่ฟอดเลยต้องเฮ็ดให้มันฟอดก่อน